สวัสดีครับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดเรื่องวัสดุที่ใช้ปลูกผักสลัดไฮโดรน้ำนิ่งกันนะครับผม นั่นก็คือกล่องโฟมนั่นเอง แต่แล้วทีนี้ มันไม่ใช่ปลูกได้แค่กล่องโฟมหรอกครับเพื่อนๆบางคนก็จะปลูกในกะละมังในวัสดุอื่นที่มันสามารถใส่น้ำปลูกได้ เหมือนกันครับผมแต่วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องกล่องโฟมที่ใช้ปลูกผักสลัดกันครับ เอาอย่างนี้ครับหลักๆเลยก็คือที่เราปลูกผักสลัดกันเราจะใช้กล่องโฟม2แบบด้วยกันอย่างแรกเลยเป็น ลังกุ้งเนี่ยครับแบบนี้ที่เรียกว่ากล่องกุ้ง อย่างที่สองก็คือ ใหญ่หน่อย กล่องที่ใส่ปลาแซลมอนนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ย ข้อแตกต่างของลังสองลังนี้ก็คือ อย่างแรกเลยคือขนาด อย่างที่สองคือความละเอียดของเม็ดโฟม ซึ่งตรงนี้สำคัญครับผม ให้ลังแซลมอน เก็บอุณหภูมิได้ดีกว่าลังกุ้ง เพราะว่าด้วยเม็ดโฟมที่เขาละเอียดกว่าเนี่ย มันจะเก็บอุณหภูมิได้ดี ซึ่งทีนี้เนี่ยมันต่างกันยังไงมันต่างกันเวลาเราปลูกครับ ซึ่งฤดูปกติอย่างเช่นฤดูฝนฤดูหนาวเนี่ย ลังกุ้งกับลังแซลมอนถ้าปลูกเหมือนกันเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันครับทีนี้จุดพีคมันจะอยู่ที่ฤดูร้อน เพราะว่าฤดูร้อนเนี่ยสำคัญ เพราะว่าธรรมชาติของผักสลัดเนี่ยเขาไม่ชอบอากาศที่ร้อนอยู่แล้วซึ่งอากาศที่ร้อนเนี่ย ด้านนอกเราจะ control ได้ด้วย ไอ โรงเรือนครับแต่ว่าระบบรากของเขาเนี่ยจะ control ด้วยอุณหภูมิที่อยู่ใน ลังที่เราปลูกนี่นะครับ ซึ่งลังกุ้งเนี่ยเวลาเราปลูกเนี่ย ก็ปลูกปกติแต่พอถึงฤดูร้อนเนี่ย ลังกุ้งเขาเก็บอุณหภูมิไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้อากาศข้างในเนี่ยร้อนพออากาศร้อนน้ำร้อนรากก็จะเน่า ผักก็จะตาย ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นอย่างแรกเลยก็คือ green oak green oak จะไปก่อนเพื่อนเลย แล้วทีนี้ ถามว่าลังปลาแซลมอนเนี่ยเป็นไหมเป็นครับเป็นบ้างแต่มันไม่ได้เป็นเยอะขนาดเท่ากับลังกุ้งหรอกครับเวลาเราปลูกเนี่ยปัญหาเนี่ยที่เจอ ผมก็เลยอยากแนะนำเพื่อนๆว่า ถ้าคิดจะปลูกผักสลัดเนี่ยหรือปลูกกินเองปลูกเป็นรายได้เสริมรายได้เสริมนี่สำคัญครับหลายคนเขาปลูกเอาไปเป็นรายได้เสริมนะครับไอ้ผักสลัดตัวนี้เนี่ยมันเป็นรายได้เสริมดีด้วยหรือจะปลูกเป็นรายได้หลักเหมือนผมเองก็ได้ครับผม ก็เลือกอย่างนี้ครับ เลือกของที่ มันมีคุณภาพใช้ได้จริงในเมื่อเราเสียเงินไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยของที่เราเสียเงินเข้าไปเนี่ย มันก็ก่อให้เกิดรายได้ขึ้นมา ทีนี้ราคาของลังโฟมเนี่ยครับทั้งสองอย่างเนี่ยทั้งลังกุ้งและลังแซลมอนเนี่ย มันก็ต่างกันไม่เยอะหรอกครับ เพราะว่าราคาขายลังโฟมเนี่ยมันไม่ได้ขายอยู่ที่ขนาดนะครับไม่ได้ขายที่ไซส์ใหญ่ราคาแพงไซส์เล็กราคาถูก มันขายกันที่ ขนาดของเม็ดโฟมความหนาแน่นน้ำหนักตรงนี้ต่างหากครับที่เป็นราคากำหนดเพราะว่า เหตุผลที่ใช้ตรงนี้เป็นราคากำหนดเพราะว่ามันสามารถเก็บอุณหภูมิได้ดีกว่าตรงนี้จะขายแพงกว่ากัน อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไปเป็นข้อคิดแล้วกันนะครับว่า ถ้าอยากจะ ปลูกผักสลัด ปลูกกินเองปลูกเป็นรายได้เสริมหรือเหมือนที่ผมพูดนั่นแหละปลูกเป็นรายได้หลักเหมือนผม ก็คิดตรงนี้หน่อยแล้วกันครับผมเพราะว่าสำคัญจริงๆในการเลือกวัสดุในการมาปลูก สำหรับเพื่อนๆคนใดมีข้อสงสัยหรือว่าอยากติชมยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมยินดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่แล้วทีนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดสงสัยมีข้อติชมอะไรยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมยินดีรับฟัง แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ